<laughs>
เจ้าว่าจังใด
สาวครูสาวครู
ซุมเจ้าพร้อมแล้วไป ซุมเจ้าว่าจังใด
สาวครูหรือสาวหมอสาวแพทย์
ซุมเจ้าพร้อมแล้วไป
สาวพยาบาล โอเคครับโอเค เบอร์หนึ่งโอเค
ซุมเจ้าว่าจังใด ซุมเจ้าพร้อมแล้วไป
ไปเลยครับไปเลย เข้าหน้าระเบียงได้ไหม เข้าหน้าระเบียงเลยนะ หน้าระเบียงชั้นสอง ตรงกลางเลย อุ้ย อย่างเยอะว่ะ
ซุมเจ้าพร้อมแล้วไป ซุมเจ้าพร้อมแล้วไป
เอาหัวขึ้นเอาหัวขึ้นเอาหัวขึ้น เอาหัวขึ้น อุ้ยถึงหน้าระเบียงไหมนี่ อุ้ยมีคนไปหน้าระเบียงไหม
ใครเป็นคนโดดนี่
มีคนไปแล้วมีคนไปแล้วมีคนไปแล้ว
กูเหรอ โอ้มีคนไปแล้วล่ะ มีเข้าใต้ใต้ใต้ พร้อมเลย ขึ้นบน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 ไปไปพร้อมกันพร้อมกัน3 2 1ไปพูด พร้อมลุยพร้อมลุยและก็ลุยไปด้วยกัน เดี๋ยว เยี่ยมเลยด้วย เฮ้ยทำไม เฮ้ยเจ็บแน่ โหดอยู่แล้ว ต้องโหดอยู่แล้ว
โอเคโอเค โอเคโอเคเอายาไม่มี ยังไม่ได้ยาเลย
ขอครูฝนตกแหงมาก
Attack the mark.
ก็พร้อมลุยเลย มาหน่อยลงมาหน่อย โอ้มีคนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
คุณอยู่ไหน
ดู บันไดฝั่งโน้นฝั่งโน้น
Marked a location. Help!
ตรงหัวบันไดโอ้เรียบร้อย โดนสองโดนสอง ฝั่งนั้นโอ้โห ไวมาก บอกแล้วว่ามันอยู่ฝั่งนี้ตัวที่อยู่นี่
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
อ๋อมันไม่ได้บอกว่าจะง้าง
Help!
มันซุ่มอยู่ ด้วยปรับเอาไอ้ข้อมูลเดิมยังไงคุณครูโหลดมาใหม่ทีเนี้ยมันแก้ปุ่มหมดเลยไม่ถนัด
มันมือระเบิดนี่หว่า
แล้วทำไงต่อเข้าไปที่ตั้งค่าแล้ว ทีนี้ของคุณครูมันอยู่แผนไหน นี่ เข้าไปตั้งค่า แล้วก็ปุ่มเหรอปุ่มกำหนดเองนี้เหรอ การควบคุมขั้นสูงนี้ไหมใช้การควบคุมขั้นสูงไหม
นี่ลงไหนเนี่ย
ตั้งค่า อารีนาเนาะอารีนา TPP เหรอใช่ TPP ไหม เอา ตั้งค่าปุ่มแล้ว ต่อ ทำยังไงอ่ะมันไม่ได้ทู แล้วนี่ได้ไหม มันมีไอเอาคืนมาได้อยู่ เอา โอเค ก็เหมือนเดิมไง
พี่ใครมี scope 6 scope 8บอกด้วยนะมี snipe พี่ไปเรียกไปเรียกไปเรียกเราไปเรียกเราเรียกเรา เรียกไป
I got supplies.
ครูพาคุณครูตั้งอยู่นี่ จำไม่ได้เหรอ ตอนที่เราไปไอ ต่อสู้กันไง เราเซฟไว้อยู่
มันยังเรียกไม่ได้ว่ะ มีตัวเลย ตัวมีตัวมีตัว
Attack the mark.
อุ้ยสไนป์เหรอใครเล่น เดี๋ยวครับเดี๋ยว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  มีตัวมีตัวมามีตัวมา ตัวไหนมันตัวไหนมันตัวไหนมีตัว
ดูเอี้ยวตัวกดตัวไหนนะเอี้ยวตัว อ๋อโอเคโอเค อ่า โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เอ้า
ยัง
ผสมเออ
คือเป็นยังไง
เอ้า
ฮะ
โหมดซูมล่ะลูกกดค้างเหรอซูมหรือผสมซูมอ่ะ
เป็นยัง เป็นยังไง ไม่เป็นยัง
ตัวซูมมากดค้างแล้ว
This ends now,
ฮะ
กดผสม
Megatron.
ตามมาต่อ
Prime still breathes.
โอเคโอเคเดี๋ยวไปตั้งใหม่เลย
How tedious.
เอี้ยวตัวแตะ แตะ ผสมเอี้ยวตัวล่ะผสมเหรอ หมุนกล้องขณะเอี้ยวตัว
เฮ้ยไม่ได้วะ
เอ้ยหมุนกล้องขณะเอี้ยวตัวล่ะปิดไหม
เราไม่ได้วะ เราได้แค่อะไรวะ
เอ้า ไหนวะ กู มันต้องกด มันไม่เอี้ยวเลยเหรอ เปิดเหรอ เอี้ยวตัวปิด เปิดไหมเนี่ย เอี้ยวตัวเปิดนี่ กด
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้า
Attack the mark. I got supplies.
เกาะสามตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้
I got supplies.
ไปเลยไปเลยเอายังก่อสามเอายังเอาก่อสามยัง
I got supplies.
หลบดีหลบดี เอ้าครูหลุดไปเลยเหรอ ครูหลุดเหรอ อ้าว ครูหลุดไปเฉย คูณสามใส่ก็ได้ไหม สองใส่ นัด ทำไม ครูหลุดไปแล้วมั้ง ครูหลุดแล้วครูหลุดแล้ว ไหนหรอก วันนี้ไอ้ตัวผมเรียก
I got supplies.
ไหนอะ ได้แล้วM24แล้ว เป็นยังสโคปยังได้สโคป นี่ไงสไน ไม่เอาเอาไปเลย ไม่มีสโคป เอาไปเลย ได้นะเดียวแตกเจ้ากล่องไง ไปไป
I got supplies. Awesome.
เอ้าเราอยู่กลางวงนี่นี่ ได้เหรอ อ๋อ ปั๊มน้ำมัน ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ใช่ตรงนั้นมีปั๊มน้ำมัน ตรงฝั่งนี้ ยิงได้เหรอ ทำไมเราจะถึงไหมเนี่ย ไม่ค่อยขี่ไม่เคยขี่เลยเอ้ยหัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่ม <laughs> น่าจะได้ ได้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 
Marked a location.
7 บาท มีแค่7 บาท ไหน ไปนะไปนะ
Attack the mark.
Don't give up. Your teammates can still recall you.